เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรในวันที่ 10 มีนาคม 2563 นะครับผมและหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยเสี่ยก็มีของดีมาแนะนำนะครับผมเป็นลิงก์ด้านล่างใต้คลิป YouTube ที่เสี่ยแปะไว้นะครับมีอยู่ลิงก์เดียว หากใครคลิกไปแล้วเนี่ย ในลิงก์นี้ก็จะมีโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับผมเป็นโปรโมชั่น สมัคร 300 รับคืน 100 นะครับ หากใครสนใจก็คลิกไปสมัครได้เลยที่ลิงก์นั้นนะครับผม และยังมีสูตรบาคาร่าและสูตรวิเคราะห์บอลให้คุณผู้ชมได้ใช้กันแบบฟรีๆด้วยนะครับ หากใครสนใจก็ไปสมัครและบอกไปด้วยมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะได้รับทั้งหมดที่เสี่ยกล่าวไปเลย และให้นี้ไม่ต้องรอช้าฮะเสี่ยก็มีคู่ฟุตบอลเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้รับฟัง 3 คู่ครับไปรับชมกันเลยครับ แล้วคู่แรกของเสี่ยวันนี้เสี่ยจะพาไปดูทางฝั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นคู่ระหว่าง RB ไลป์ซิกเปิดบ้านปะทะกับสเปอร์ในเวลาตี 3ตรงนั่นเอง นี้มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ โดยสถิติพบเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ย พบเจอกันเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ และเป็นทางฝั่ง RB ไลป์ซิกเนี่ยที่เอาชนะไปนะครับผม ส่วนสถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับไลป์ซิกเอาชนะไป 3 นัด แล้วก็เสมอไป 2 นัดครับ มาดูสถิติของสเปอร์กันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดของสเปอร์เนี่ยแพ้มา 3 นัดและเสมอมา 2 นัดครับผมแม่ยังเอาชนะทีมอะไรมาไม่ได้เลยใน 5 นัดที่ผ่านมาของสเปอร์นะครับผมเอาละครับ และทีนี้ต้องบอกอันดับกันนะว่า 2 ทีมนี้อยู่คนละลีกนะฮะมาเตะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันลีกของไลป์ซิกเนี่ยไลป์ซิกก็อยู่อันดับ 3 ส่วนสเปอร์เนี่ยอยู่ลีกของเขาก็อยู่อันดับที่ 8 นะครับผมและจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยมังกรในวันนี้เสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสเปอร์เนี่ย เขาขาดกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนแถมยังขาดซอนฮุมมินไปอีกทำให้ฟอร์มช่วงหลังของเขาเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยครับไม่ชนะมาใครมาเลย 5 นัดติด ส่วนของไลป์ซิกเนี่ยวันนี้เตะในบ้านด้วยและฟอร์มในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับโดยเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 12 นัดติดนะครับผมและวันนี้ผมจึงเชื่อใจไปทางฝั่งไลป์ซิกมากกว่าครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีและขาดตัวยิงไปอีกด้วยครับอาจจะยันสู้ไม่ไหวครับผมขอเชื่อใจไปทางฝั่งไลป์ซิกครับส่วนสกอร์ที่ผมคาดนะผมว่าไลป์ซิกเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้2-0ครับวันนี้ครับและคู่ที่2นะก็ยังอยู่ทางฝั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดิมนะครับผมเป็นคู่ระหว่างบาเลนเซียเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับอตาลันตานะครับในเวลาตี 3ตรงด้วยกัน ทีนี้มาดูผลงานทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมโดยสถิติพบเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ยเจอกันเพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับผมและเป็นทางฝั่งอตาลันตาเนี่ยที่เอาชนะไปถึง2นัดเลยส่วนสถิติ5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาเลนเซียเนี่ยบาเลนเซียแพ้ไป2นัดเสมอไป2นัดและเอาชนะเพียงแค่1นัดเท่านั้นครับมาดูสถิติ5นัดล่าสุดของอตาลันตากันบ้างนะอตาลันตาเนี่ยชนะติดต่อกันมา4นัดกันเลยทีเดียวและเสมอไป1นัดครับผม เขาไม่แพ้ใครมาเลยใน 5 นัดสุดที่ผ่านมานะฮะเอาละครับต้องบอกอันดับก่อนว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยอยู่คนละลีกเช่นเดียวกันนะครับผมและลีกของบาเลนเซียเนี่ยก็อยู่อันดับ 7 ส่วนอตาลันตาเนี่ยก็อยู่ลีกของเขาอยู่อันดับ 4 นะครับและจากบทวิเคราะห์ว่าของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับผมอตาลันตาเนี่ยฟอร์มช่วงหลังเขาค่อนข้างจะดูดีกันเลยทีเดียวนะครับผมโดยสถิติของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบเอาชนะติดต่อกันมาหลายๆนัดอยู่นะครับแต่วันนี้ต้องมาเยือน ทางฝั่งบาเลนเซียเนี่ยซึ่งบาเลนเซียเนี่ยสถิตินอกบ้านเขาเนี่ยอาจจะดูไม่เอาก็ได้ครับผมไม่ใช่ก็ได้อาจจะดูไม่เอาเลยนะครับผมแต่ สถิติในบ้านของเขาเนี่ยเขาไม่แพ้ใครมาหลายนัดติดกันเลยทีเดียวครับผมเรียกได้ว่าเขาเล่นในบ้านค่อนข้างจะแข็งแกร่งและดุดันนะครับผมและน่าเชื่อใจมากกว่าผมจึงเอ็นเอียงไปทางฝั่งบาเลนเซียมากกว่าครับผมขอให้บาเลนเซียดีกว่าสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยบาเลนเซียเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอตาลันตาได้1-0ครับวันนี้ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยเสี่ยจะพาข้ามไปทางฝั่งลีกวันอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ระหว่างแบล็คพูลเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับทานเมียโลเวอร์นะครับในเวลา 02:45 น.ทีนี้มาดูผลงานของทั้งสองทีมที่ได้เจอกันบ้างนะครับผมโดยสถิติพบเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยเสี่ยจะหยิบยกมาให้แค่5นัดสุดนะ เป็นทางฝั่งแบล็คพูลเนี่ยเอาชนะไป1นัดและทานเมียโลเวอร์เนี่ยเอาชนะไป2นัดด้วยกันส่วน2นัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันเนี่ยเสมอนะครับส่วนสถิติ5นัดสุดของเจ้าบ้านแบล็คพูลนะฮะแบล็คพูลเนี่ยเอาชนะไป2นัดเสมอไป2นัดและแพ้ไป1นัดครับมาดูสถิติ5นัดสุดของทานเมียกันบ้างนะฮะทานเมียโลเวอร์เนี่ยแพ้ไป2นัดเสมอไป1นัดและชนะไป2นัดครับผมแล้วต้องบอกอันดับก่อนนะฮะว่าลีกนี้ลีกวันนะครับอยู่ในลีกเดียวกันนะครับแบล็คพูลเนี่ยอยู่อันดับ13ส่วนทานเมียโลเวอร์เนี่ยอยู่อันดับ21ด้วยกันครับและจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยในวันนี้นะเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ย ค่อนข้างจะดูคล้ายๆกันนะครับฟอร์มช่วงหลังนะครับผมค่อนข้างจะดูสูสีกันแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านแบล็คพูลเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าครับผมและสถิติเกมในบ้านของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสะดุดแพ้มาบ้างแต่ฟอร์มมองโดยรวมแล้วเนี่ยเขาอ่ะค่อนข้างจะดูดีกว่าทาเมียโลเวอร์ครับผมเพราะว่าสถิติของทาเมียโลเวอร์มองโดยรวมเนี่ยเขาสะดุดแพ้เสมอมาเยอะมากกว่าครับผมเรียกได้ว่าเชื่อใจยังไม่ได้ครับผมขอเชื่อใจไปทางฝั่งแบล็คพูลดีกว่าครับให้ทางแบล็คพูลเนี่ยเฉือนเอาชนะทาเมียโลเวอร์ไปได้2-0ครับวันนี้ครับก็จบครบ3คู่แล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลของเซียนเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับผมหากใครที่ชื่นชอบเนี่ยเสี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์ของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะเล่นกีฬาออนไลน์บ้างเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับผมและในลิงก์นี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยครับผมเพียงคุณสมัครเข้าไปเนี่ยก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษสมัคร300รับคืน100ทันทีนะครับและบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะหากคุณสมัครแล้วคุณยังได้สูตรบาคาร่าและสูตรวิเคราะห์บอลไปใช้กันได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดที่ลิงก์สมัครแล้วบอกไปด้วยว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะได้ทั้งหมดที่เสี่ยกล่าวไปเลยนะฮะ และสำหรับวันนี้เสี่ยก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ